มันก็จะราคาเดียวกันนะมั้งนะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูของกันก่อนแล้วกันนะครับราคาก็จะประมาณนี้ของก็ยังมีขายอยู่อีก2 เดือนกว่าๆครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel นะครับอยู่กับผมวันนี้ผมเดินทางมาที่ระยองนะครับตลาดเขาดินนะวันนี้มาอยู่ที่แผงเจ๊ช่อนะครับ ผมกำลังจะเอาทุเรียนระยองนะครับขนไปที่กรุงเทพนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับนะตากล้องดูลูกสวยๆเลยตากล้องแพลนไปนะครับ วันนี้วันที่20เอ้ยขอโทษวันที่13นะครับหลงวันหลงคืนเลยนะ <laughs> นี่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับเนี่ยแล้วก็มังคุดของเรานะครับ หลายท่านถามหาวันนี้จะขนไปด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับสุขุมวิทซอย 1/1 เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามผมได้นะครับอยากจะเข้ามาที่ 0907929660 นะครับยุทธพงศ์ทุเรียนเนี่ย เป็นทุเรียนระยองนะทุเรียนระยองแท้นะครับหลายท่านบอกเอ้ยไม่จริงมันหมดแล้วบอกเลยว่าทุเรียนก็ยังมีนะครับเป็นทุเรียนระยองนะ อ่ะวันนี้อากาศครึ้มๆหน่อยเดี๋ยวถอดแว่นก่อนนะครับอยู่ที่ระยองเนี่ยดูดิตากล้องดูทุเรียนแก่ดีจังเลยนะครับ แก่ดีมากผมเน้นขายทุเรียนแก่นะเพราะว่า คนกินเขาจะได้รู้สึกรสชาติอะที่มัน กินเข้าไปแล้วมันเป็นทุเรียนอะนะครับหลายท่านไปซื้อทุเรียนถูกแล้วมันไม่ได้รสชาตินะครับจริงๆถูกก็มีนะครับแต่ว่ามัน ไม่จัดอะไม่ถือว่า ความอร่อยถ้าคนกินทุเรียนเขาจะรู้นะครับอ่ะวันนี้อยู่ที่ระยองนะครับวันนี้มาดูทุเรียนร้านเจ๊ช่อหน่อยวันนี้มาที่เขาดินนะครับฝากติดตามเราด้วยนะครับอยากค้าขายดูดิเจ๊ช่อดมทุเรียนนะ ดมไม่รู้นะ มาเจ๊ช่อสวัสดีครับมาถ่ายคลิปกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
จ้ามานี่ แม่ค้าที่
ของระยองยังอยู่นะคะระยองจันทร์ค่ะ
มา
แต่ว่าเขาดินตอนนี้ คือศูนย์รวมของทุเรียน ทั่วประเทศ
ครับผม
จะมาอยู่เหมือนจะกึ่งตลาดไทยแล้วแต่เป็นแค่รายย่อยๆมาคนสวนมาจ้ะ
อันนี้เป็นของระยองอยู่นะครับ
ของระยอง1,000,000%เลยค่ะ
นี่เบอร์ไหนบ้างอะไรยังไงเจ๊พาเดินดูนิดนึงครับ
เขาชะเมา อันนี้ค่ะ อันนี้ 1 คืน95กับเบอร์สวย AB
เนี่ยนะ
ล้วนค่ะเบอร์นี้101
เนี่ย
2 คืนค่ะ AB ล้วน
2 คืน 100
เบอร์ตกไซส์เบอร์ C อยู่70 80ค่ะ 2 คืนจ้ะ
เอา
เล็กสุดก็คือ
70 80
เคตำหนิก็อยู่45
นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ยสวยๆเลย
อันนี้พรีเมียม95จ้ะ
95นะครับ
อันนี้ 1 คืนค่ะ
ที่ 1คืนพรีเมียมนะครับ 95เนาะ
ค่ะ พรีเมียมค่ะ 95ราคามา
95 100 ถ้าเป็น
แต่ถ้า 2 คืนก็100แต่ถ้าเอาเยอะก็ลดให้ได้คุยกันได้จ้ะ
ลดให้ได้อีกนะครับอันนั้นเป็นของ
อันนู้น 1 คืนของบ้านนาซ้ำคอจ้ะ
อ๋อไปดูหน่อยนะครับ หลายท่านถามนะครับ
อันนี้เนื้อพรีเมียมค่ะแต่ว่าเหลือเบอร์เดียวเพราะว่าเบอร์เล็กเบอร์ตกไซส์เขาเอาไปหมดแล้วไปเที่ยวนครนายกแล้ว
นี่ อันนี้เขาเอาหมดแล้วครับ
ไม่ใช่อันนี้ยังค่ะแต่เบอร์เล็กเบอร์เล็ก
ยังนะอันนี้ราคาที่
95หนึ่งคืนจ้ะ
95 หนึ่งคืนเนาะ
จ้ะ
แต่เบาดีจังเลย
ถ้าสองคืนก็100
ไม่หนักนะ
พรีเมียมค่ะรับรอง
ไม่หนักเลยนะครับเบาดีแล้วก็ทุเรียนแก่ดีมากนะครับ
ไม่เบา เบอร์ตกไซส์ขายไปแล้ว80จ้ะ
อ๋อขายไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเขาเอา ทั้งเบอร์เล็กเบอร์ตกไซส์เบอร์โบ้เข้าไปหมดเลยสองแปลงเนี้ย อันนี้เหลือลูกค้าพัทยาว่าจะมาอยู่
ครับ
คืนนี้ลูกค้าพัทยาจะมาคืน
85 90 100
85 90ค่ะ 100คือ2คืนเนี่ยเฉพาะ AB
อ๋อ AB
จริงๆ AB พรีเมียมด้วยนะคะ
นี่อันนี้ถ่ายป้ายหน่อยนี่ใครสนใจนะครับเจ๊ช่อ
ลูกสาวนู่นบอกจะทำป้ายไม่ทำจะปิดแผงแล้ว
อ่ะ นี่ 0892493429นะครับอ่ะ
ระยองยังมีอยู่นะคะในร้านก็ยังมีค่ะค่ะ
ระยองแท้นะครับ
ค่ะระยอง
ระยองแท้ๆเลยเนาะ
ของพื้นที่เลยค่ะ1,000,000%เลยค่ะ
ก็ยังพอมี
รับประกันยันเม็ดนี่เนี่ย
ยุทธพงศ์ก็ขนไประยองนะครับไปดูได้เลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
นี่โอ้โหสวยๆแก่ๆดีนะ
ค่ะ
ครับ
คือเขาก็เมื่อกี้ที่บอกว่านครนายกไป600 โลอ่ะสุกไป3เข่งแล้ว
โอ้
ก็ลง
พร้อมขายเลยเนาะ
ค่ะคือที่จะบอกลูกค้าเสร็จว่าไม่ทำน้ำยาตัดขั้วไล่น้ำอย่างเดียวค่ะ
ตัดกลัวไรน้ำอย่างเดียวเลย
เพราะส่วนมากที่เขาไปขายเป็นของฝากจะไปขึ้นชั้นสวยๆลาดำนี่
นี่ลาดำเนี่ย นี่
หรือถ้าเป็นที่อื่นก็จะคัดเป็นเบอร์ตำหนิแต่ลูกค้าพี่บางคนเขาชอบจ้ะบางคนลูกค้าที่เขาสั่งเฉพาะอย่างนี้เลยไปไล่สดขายเฉพาะดำๆเนื้อมันจะสวยเหมือนว่ามันจะหวานฝ่าปกติหรือเปล่าไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมคนสวนเขาบอกจะหวานฝ่าปกติ
เขาชอบ นะครับลูกค้า คนเขาชอบจริง ครับ ยุทธพงศ์แนะนำนี่เลยร้านเจ๊ช่อนะครับเจ๊เขาขายของทุเรียนแก่แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เป็นกันเองนะครับน่ารัก
เป็นคนสวนเป็นแม่ค้าเป็นอยากให้ คือราคาอย่างเงี้ยช่วยเหลือกันเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ ครับ
ได้กินของดีของอร่อยไม่ใช่ ถูกแล้วมันกินไม่ได้มันก็เหมือนแพงนะ
ใช่ครับ
คนซื้อเหมือนกันบางทีเขาบอกว่า เขาขายกันเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราถามว่ากินได้ไหมคนซื้อเขาก็บอกว่าก็เหมือนคนซื้อหวยแหละ
ครับ
แต่ซื้อหวยถูกก็กินได้ของดีไป
ครับใช่ใช่ครับแกะออกมามันต้องแก่แล้วก็
พอดีลูก
อร่อยนะ
อ่ะ
อ๋อลูกค้ามา
จ้ะจ้ะโอเค
ครับผมขอบคุณเจ๊ช่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูทุเรียนนะครับของผมเนี่ย หลายท่านบอกอยากสนับสนุนยุทธพงศ์นะครับเดี๋ยวรอผมเปิดร้านที่มันแน่นแล้วเดี๋ยวผมจะ แชร์สถานที่ให้นะครับไปดูกันผมค้นคว้าหาทุเรียนที่แก่จริงๆนะครับเอาเฉพาะทุเรียนที่แก่ๆไปคนกินจะได้ชื่นใจนะได้กี่นาทีละ5 นาทีนะโอ้โหอ่ะ090792960นะครับติดต่อยุทธพงศ์ที่สุขุมวิท 1/1 เนาะหรือโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ เป็นทุเรียนระยองนะครับอร่อยหวานมันแน่นอนเนาะ ในตลาดก็ยังมีนะครับแต่ว่า ผมจะมาดูตรงนี้นะครับเพราะว่าผมดูกันประจำแล้วก็สนับสนุนกันนะครับคนที่ขายทุเรียนแก่มาดูตรงนี้หน่อยมา นะ มาดูตรงนี้หน่อย นี่ ตามมาตะกล้อง มาตามมาดูหน่อยบรรยากาศอ๋อไปดูบรรยากาศหน่อยก็แล้วกันปะไปดูหน่อยมาเดี๋ยวให้ดูนะบรรยากาศนะครับที่เขาดินวันนี้อ่ะมาดูกันหน่อย ไม่ได้มาเดินหลายอาทิตย์เหมือนกันนะฝนฟ้าก็เป็นใจอยู่นะครับเตรียมที่จะลงทุกเวลา <laughs> โอ้ไม่ได้มานานเหมือนกันนะ 2-3 อาทิตย์ละนะครับ พอดีไปที่ศรีสะเกษ โอ้เริ่มมีสับปะรดเหมือนกัน นี่ ขายยากอยู่เหมือนกันเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นวันหยุดไง นะครับเป็นวันหยุดที่เงียบๆโซนก็ขายกันอยู่นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะราคาจะไปดูไหมตรงนี้ราคาเท่าไหร่แต่กล้องมา ตามมานะครับ อันนี้ทุเรียนที่ไหนเจ๊สวัสดีจ้ะ ทุเรียนที่ไหนจันเนาะยังเป็นของจันราคาเท่าไหร่
ตัวนั้น
75แล้วก้านยาวอ่ะ
มันยาว60 บาท
60 บาทอ๋อมีตำหนินิดนึงลืมไปเราเดินดูก้านยาวหน่อยไหมไปเดินดูผลไม้กันหน่อยก้านยาว มีไหมล่ะ มองหาก้านยาวเราอยากได้อะไรนี่ก้านยาว ลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ก้านยาวขายยังไงครับลุง
ก้านยาวขายปีโล100ยก80
ยก80สวยๆทั้งนั้นเลยสุกหรือยังอ่ะ
นี่สุกครับ
ยังไม่สุกกี่วันอ่ะ
ก็ก้านยาวอยู่3 วัน
ขอไม้หน่อยจ้ะอยู่อีก3 วันเนาะ อู้ลูกสวยๆกลมๆเลยนะ
ครับผมสวยกลม
ชะนีมีไหมครับเนี่ย
ชะนีไม่มีเลยครับมีแต่นวลทองจันทร์
ครับผม
นวลทองจันทร์
80 บาท นี่ของที่สวนใช่ไหมครับจันทบุรีนะ
ครับของจันทร์ครับ
อ่ะ
อยู่จันทร์
ทุเรียนนะครับจันทบุรี ระยองก็ยังมีนะครับ
ครับ
หลายของแท้แน่นอนนะครับผมนี่มาถึงที่จริงๆนะครับผมจะไม่หลอกคนที่กินทุเรียนนะครับมันหลอกกันไม่ได้นะครับ นะครับมาดู80 บาทแล้วข้างบนล่ะจ๊ะ
เหมือนกันราคาเดียว
ราคาเดียวกันเนาะของที่สวนลุงเองอะครับ แล้ว
สวนเมาเขาไว้
ข้างหลังอะไรอะ
นวลทองจันทร์ครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่ลุง
นวลทองจันทร์60 บาท
60 บาทนวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์
แก่ๆเลยเนี่ยตากล้องให้ดูหน่อยนะ อุ้ยจะสุกแล้วสุกแล้วนี่ นะประมาณสุกห่าม60 บาท อันนั้นก็80เหมือนกันก้านยาว
ครับ 80 แถว้
โอ
การยาว80
อยู่ที่ตากล้องตัดสินใจแล้วนะเรา <laughs> พาเดินดูนะครับ
ครับ
เนี่ยบรรยากาศก็ยังค้าขายกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อยู่ประมาณ2 เดือนครึ่ง
อีกถึงเมื่อไหร่ครับที่จะหมด
2 เดือนกว่า
อีก2 เดือนกว่านะ
มาเลย
มาได้เลยเนาะเชิญชวนนะครับทุกท่านอยากจะมาดูนะ นี่ ลุงขายอะไรบนรถน่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย75จ้ะ
75เนาะ
นู่นสามเข่งกับ75 รวม
75 เหมือนกันโอ้ราคา
ราคายุติธรรม ทุเรียนแกงระยองจ้ะ
ครับผมระยองจันทบุรีเนาะ
ไม่ใช่หลังสวนชุมพรนะจ๊ะของแกงตัวจริงจ้ะ อำเภอเขาชะเมา
ขอบคุณนะลุงนะครับผมคุณลุงขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินดูนะ
ของแท้
ฮะ
ตายบางแห่งเนื้อดี เนื้อเหลืองเปิด
ใช่ใช่อันนี้ของที่ไหน
ของระยองจ้ะ
ของระยองนะ
จันยังไม่มีมา
คนละ ระยองแท้ๆฮิเลยนะ
นี่เลยกะปิ
ฮิเลยนะโอ
แห้ง้ น้ำปลาราคาย่อมเยาแต่กะปิแห้งน้อยเคยล้วนๆอำเภอแกลง
นอ โอ้ลุงอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย อำเภอแกลงนี่เลยจุดนี้เลย
คนคลองปูนนี่ไฟแดงคลองปูน
โน
เรือรบนี่
นี่
วิ่งไปสายเรือรบป่านลุงอยู่ซ้ายมือ
นะครับ เนี่ยติดตามผมนะครับพามาดูนะครับถึงการขายเชิญเลยครับลุงครับนะครับถึงการขายทุเรียนโอ้ยวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะเมื่อกี้ฟ้าครึ้มไงไป แว่นตาเราหายไปแล้วไปเดี๋ยวเดินดูหน่อยมะอ๋อขอบคุณนะครับลุงเดี๋ยวผมเดินดูแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ของอำเภอเขาชะเมานะจ๊ะ เขตนี้
พ่อค้าไป <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> จะเดินดูไหมหรือเราจะปิดคลิปแล้วเราซื้อนะครับจริงๆผมซื้อกันเป็นคันรถเลยนะผมไม่ได้ว่ามาเดินเคาะแล้วไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวผมซื้อนะครับนู่นก็ขึ้นรถไปแล้ว 400-500 โลนะเราต้องดูของก่อน บอกทุกครั้งคนที่ซื้อทุเรียนนะครับให้ดูของเราก่อนนะครับดูก่อนค่อยซื้อเนาะ ให้มันชัดเจนไปเลย ให้มันชัดเจนกันไปเลย ฮะชะนีขายเท่าไหร่ครับ60มีเบอร์เดียวใช่ไหมครับ เบอร์เล็กเท่าไหร่ครับ45นะ เบอร์เล็ก45เบอร์ใหญ่60ตัดสินใจเอานะครับ จะ ราคาประมาณนั้น ดูไหมก้านยาวมีอีกไหมเนี่ยก้านยาวถามก้านยาวหน่อยไหม นะครับเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาดูนะครับมีก้านยาว ซื้อไหมล่ะ มันก็จะราคาเดียวกันนะมั้งนะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินดูของกันก่อนแล้วกันนะครับราคาก็จะประมาณนี้ของก็ยังมีขายอยู่อีก2 เดือนกว่าๆนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนกดติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะพาไปค้าขายกันนะครับสวัสดีนะครับ